ยอมให้ข้อศอกหลุดก็ยังดีกว่าซี่โครงแตก เลือดออกที่หัวก็ไม่เป็นไร ห้ามหมดสติเป็นอันขาด โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ The Shadow of KYOSHI นะครับผมกับ Chapter ที่ 15 กันแล้ว ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อเรื่องกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Chapter ที่ 15 นะครับผมเป็น Chapter ประเภทเดียวกับอารัมภบท Chapter 0 นะครับซึ่งมันใช้ชื่อว่า Interlude นะครับก็คือเป็นบทคั่นนั่นเอง ซึ่งตัวเนื้อเรื่องมันก็จะต่อจากบท0นะครับยังไงถ้าจำไม่ได้ก็กลับไปดูบท0ใหม่นะแต่ผมจะนับเป็น chapter ที่ 15 ไปก็แล้วกันนะครับผมตามหน้าหนังสือนะครับเดี๋ยวจะลำดับการดูไม่ถูกนะครับผมเอาละครับเราไปเริ่มกันเลยกับ chapter ที่ 15 Interlude Survival ยุนยกมือต้านเอาไว้ในขณะที่ Father Glowworm โถมแรงใส่ เอาก็เอาวะ ยุนคิดให้มันจบตรงนี้แหละ เด็กหนุ่มที่ถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่มีค่าอะไรเลย แม้จะถอดใจไปแล้ว แต่ร่างกายของยุนนั้นไม่ยอมจำนน เขาผ่านเรื่องราวต่างๆ การฝึกการเรียนรู้ทุกอย่างช่วยให้เขายังสามารถเอาชีวิตรอดได้ ทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกสั่นสะเทือนไปหมด จากท่าทางที่เหมือนจะยอมแพ้ไปแล้ว กลายเป็นหมัดพุ่งทะยานขึ้นฟ้า ผืนดินไงล่ะ ผืนดินโอบรับเขาในยามที่เขาไม่มีใคร เขาควรจะรู้สึกตัวตั้งนานแล้ว ว่าต่อให้อยู่ในจุดที่ต่ำสุดถึงเพียงใด ผืนดินอันเป็นที่รักก็ไม่เคยจากเขาไปไหน ก้อนโคลนและหินเบื้องล่างถูกบีบอัด กระแทกระหว่างลูกตาของ Father Glowworm เข้า เจ้าวิญญาณถึงกับผงะไป ร้องเสียงแหลมและหยุดไปชั่วคราวยุนมองจ้องไปยังมือของตัวเองด้วยความตะลึง ราวกับว่าไม่เคย Earth Bending มาก่อน น้ำตาเอ่อล้นออกมา จนบดบังวิสัยทัศน์เอาไว้ นี่มัน เขาปาดน้ำตาด้วยท่อนแขนและสูดหายใจเข้า ข้า bending ได้ที่นี่ ศึกดังกล่าวยืดยาวถึง3วัน3คืน จะไปได้สักกี่น้ำกัน อาจฟังจะดูเป็นนิทานก็ได้ ถ้าเล่าจากปากผู้อื่น แต่ในความจริงแล้ว ตัวยุนเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประมือกับ Father Glowworm มานานขนาดไหนแล้ว เวลาเหมือนจะเดินต่างไปในที่แห่งนี้ ถึงจุดหนึ่งจุดที่ยุนจำได้ว่าคลานอยู่ริมบึง กระหายน้ำเกินกว่าจะสู้ต่อ พยายามนำริมฝีปากลงไป ดื่มน้ำจากตรงนั้น แต่ถูกหนวดเมือกเข้ามาขวางเอาไว้ก่อน บังคับให้เขาต้องหันไปประมือต่อ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครล่า ใครถูกล่า อยู่ที่ความเกลียดชัง และความดื้อดึงของใครจะแรงกว่าเท่านั้น ยุนคิดถึงขนาดที่ว่าจะยอมสละอวัยวะส่วนไหนได้บ้าง เพื่อเอาชนะ เป็นกลยุทธ์ที่เคยเรียนมาจากอาจารย์อามัก ยอมให้ข้อศอกหลุดก็ยังดีกว่าซี่โครงแตก เลือดออกที่หัวก็ไม่เป็นไร อย่าให้ไปโดนจุดสำคัญก็พอเหนือสิ่งอื่นใดห้ามหมดสติเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเหนื่อยขนาดไหน ก็ห้ามโดนน็อกจนสลบ ยุนทำเท่าที่จะทำได้ สร้างเสาหินขึ้นมา เปลี่ยนมันเป็นแผงกระสุนกรวดเล็กๆ สาดใส่เจ้าวิญญาณ จนเกือบจับมันได้ด้วยก้อนโคลน ยิ่งสู้ได้แบบนี้ก็ยิ่งมีแสงแห่งความหวัง การโจมตีโดนของเขาทุกครั้งทำให้มันบาดเจ็บได้จริงๆ ขนาดของมันหดเล็กลงเรื่อยๆ แสดงว่าเขาเอาชนะได้ ยุนสูดหายใจเข้าด้วยอาการเหนื่อยอ่อน หยุดนิ่งไประหว่างท่วงท่าในการ bending แล้ว ฝีมือข้าเป็นยังไงล่ะข้าว่าเทียบกับคูรุกแล้ว Earth Bending ข้าเท่าเขาเลยนะเหงื่อที่ปลายจมูกปะปนกับเลือดหยดลงพื้นศัตรูเข้าไปแทรกตัวระหว่างแนวต้นไม้มันเคลื่อนไหวช้ากว่าตอนแรกมากสูญเสียการควบคุมเมือกส่วนใหญ่ไปอาวุธที่มันออกก็น้อยลง
ไอ้เจ้าเด็กอวดดีถ้าอวตารคูรุกไม่ได้ทำให้ข้าอ่อนแอลงตลอดหลายปีมานี่ข้าเปลี่ยนชีพเจ้าได้ในพริบตาไปแล้ว
แล้วคูรุกก็ยังอยู่นี่ไง เสียใจด้วยนะยุนแหกปากตะโกนใส่กล้ามถุงมัดในร่างกายจะฉีกขาดอยู่แล้วฟาเธอร์โกลเวิร์มหัวเราะ
ไม่หรอก เจ้าแค่ตัวปัญหา ไม่มีค่าไปมากกว่านั้น ข้าจะไม่เสียเวลาอีกต่อไปแล้ว
มันขยับตัวเองไปอยู่ตรงกลางระหว่างต้นไม้สองต้นหรี่ตาจ้องยุนเหมือนคิดอะไรบางอย่างตาขนาดเท่าล้อเกวียนก่อนหน้านี้เหลือเพียงขนาดเล็กกว่าผลน้ำเต้าเท่านั้น
ข้ามีข้อเสนอให้เจ้าเป็นการบรรเทาทุกข์
ถ้าไม่นับเรื่องไพโชกับ Earth Bending การเจรจานี่แหละที่ยุนเชี่ยวชาญเขาใช้นิ้วอุดรูจมูกข้างหนึ่งแล้วสั่งก้อนเลือดที่ติดอยู่อีกข้างหนึ่งออกข้าฟังอยู่
ข้าจะให้พลังของข้าส่วนหนึ่งกับเจ้า เจ้าจะสร้างทางผ่านระหว่างโลกมนุษย์และวิญญาณได้ ในทางกลับกัน เจ้าจะต้องพาคนมาให้ข้า ไม่กี่คนก็เพียงพอแล้ว เพราะข้าไม่อยากเป็นที่รู้จัก
ข้ากลับบ้านได้ยุนคิดแต่การสังเวยคนบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่แนวของยุนเลยสิ่งสำคัญของการเจรจาคือต้องฟังอีกฝ่ายพูดให้หมดก่อนไม่ว่ามันจะผิดขนาดไหนก็ตามต้องแลกกับอะไรข้าถึงจะได้พลังมากันแน่
ร่างของเราจะถูกรวมเป็นหนึ่ง ใช้เวลาชั่วครู่เท่านั้น ง่ายๆ ใช้ร่างเจ้านั่นแหละ
นี่แกจะสิงข้างั้นเหรอใช้ร่างข้าเนี่ยนะ
เจ้าจะเรียกยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเจ้ากับข้ายอมรับกันและกัน เรียกว่ารวมร่างก็ไม่ผิด ร่างเจ้าภายนอกอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้น
เจ้าวิญญาณอธิบายข้อเสนอของมันเผยสิ่งที่มันคิดยุนสัมผัสได้ว่านี่คือดาบสองคมแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่จะเปลี่ยนไปก็ไม่ใช่ปัญหาของยุนเหมือนกันเขาฝืนยกแขนและมือขึ้นมาไม่ได้ bending อะไร ข้ารับฟาเธอร์โกลเวอร์มีท่าทีใจเย็นลงลดหนวดลงที่พื้น
เข้ามาใกล้ๆสิ
ยุนค่อยๆเข้าหาอย่างช้าๆเดินเหยียบไปตามฟันมนุษย์ในก้อนเมือกฟาเธอร์โกลเวิร์มยังตั้งท่าอย่างใจจดใจจ่อกิ่งก้านต้นไม้รอบๆดูเหมือนหน้าของมันเลย ตลอดการต่อสู้ที่ผ่านมามันไม่เคยเปิดเผยส่วนนี้ให้โดนโจมตีเลยยุนยังจำได้ที่หุบเขาชายชานตอนนั้นเจ้าวิญญาณนี่เอาแต่ซ่อนตัวหลบตายอยู่ในถ้ำที่เจียนจูปิดส่งเพียงเมือกจำนวนมากออกมาเท่านั้นลูกตาเปล่าๆมันไม่มีหรอก มันต้องมีเบ้าตาด้วยสิ พลังงานแผ่ออกมาจากเจ้าวิญญาณมันเปลี่ยนร่างไปมาดูน่าสยดสยองยิ่งของเหลวในตัวมันละลายและเกิดใหม่ห้อมล้อมมันไว้เหมือนดักแด้และเปิดอ้าออกมันกำลังพร้อมที่จะรับยุนเข้าไปพร้อมกับข้อเสนอของมัน ยุนเองก็พร้อมเหมือนกันเขาวาดมือแยกออกจากกันพื้นดินที่ต้นไม้สองต้นซ้ายขวาเบื้องล่างเลื่อนออกไปด้านข้างรากต้นไม้ถูกกระชากต้นไม้สองต้นค่อยๆฉีกดักแด้ตรงกลางออกยุนกำลังแยกแผ่นดินตรงหน้าเขาเจ้าดักแด้วิญญาณดูพยายามต้านเอาไว้อย่างสุดกำลังไม่ให้มวลของมันแยกออกจากกัน ยุนได้ใช้พลังดิบของตนทั้งหมดที่มีเพื่อการนี้ ถ้าเป็น KYOSHI คงทำได้โดยที่ไม่ต้องออกแรง ต่อให้ต้องตายก็ต้องทำให้ได้ ไม่มันก็ยุนจะต้องตายไปสักข้างหนึ่ง เหลือเพียงอย่างเดียวที่ต้องทำ ยุนหุบแขนกลับ โอบกอดตัวเองเอาไว้ จับตัวเจ้าวิญญาณที่อยู่ในดักแด้เอาไว้ ด้วยมวลดินและบดขยี้มันทำให้มันเล็กลงไปอีก
เจ้าเด็กเหลือขอ
ฟาเธอร์โกลเวิร์มคำรามด้วยความโกรธ
ข้าเสนอพลังให้เจ้าแท้ๆแต่เจ้ากลับหลอกข้า แม้แต่คุรุกยังไม่อัปยศแบบเจ้า อ้า
ยุนบีบนิ้วโป้งและนิ้วชี้เข้าหากันก้อนดินเบื้องหน้าของเขาหดเล็กลงอีก หยุดพูดเรื่องคุรุกสักที ยุนพูด ด้วยแรงบีบมหาศาล ฟาเธอร์โกลเวิร์มถูกขยี้จนเหลือขนาดเพียงลูกพรุนทะเลเท่านั้น
หยุด ถ้าข้าไม่ได้รวมร่างกับเจ้า เจ้าจะกลับบ้านเจ้าไม่ได้
ข้ารู้ ยุนตอบก่อนจะเอื้อมมือออกไป ดึงลูกตาในก้อนดินออกมาข้างหน้า มันทั้งเปียกและเหนียว ยิ่งเหมือนกับลูกพรุนทะเลเข้าไปใหญ่ นี่คือข้อเสนอของข้าต่างหาก ไม่ใช่ของเจ้า
เจ้าจะทำอะไรน่ะ
ฟาเธอร์โกลเวิร์มส่งเสียงออกมาดังเท่าเดิม ถึงแม้ว่าขนาดของมันจะเล็กลงไปแล้วก็ตาม ก็อย่างเดียวกับที่เจ้าจะทำกับข้าไง ยุนไม่ไตร่ตรองอะไรต่อไป เขาโยนลูกตาเข้าปาก มันระเบิดออก แทรกมวลไปตามฟัน เป็นเยลลี่รสขมที่ส่งเสียงร้องอยู่บนลิ้นของเขา ก่อนที่เสียงร้องนั้นจะค่อยๆไล่ไปตามแขนขา สั่นเทาไปถึงกระดูก เมฆครึ้มเหนือหัวลอยหายไป ต้นไม้ต่างพากันหลบหน้า การรวมร่างกับสิ่งมีชีวิตอมตะ มันผิดกฎธรรมชาติ แต่ยุนไม่ต้องให้ผู้ใหญ่คนไหนมาสอนอีกต่อไปแล้ว แล้วยังไงซะ ยุนก็ไม่ใช่คนที่เลือกกินนัก สุดท้ายเขาก็กลืนสิ่งที่อยู่ในปาก ลงคอไปในที่สุด แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ Interlude นะครับ chapter ที่ 15 นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผมก็พิสูจน์ได้แล้วนะครับว่ายุนไม่ได้ถูกวิญญาณอะไรสิงนะครับ เพียงแต่ว่า KYOSHI เนี่ยยังไม่รู้แล้วก็ยังคิดว่ายุนเนี่ยถูกฟาเธอร์โกลเวิร์มสิงอยู่นะครับผมมารอลุ้นกันในตอนต่อไปนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อนะครับผมแต่ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผม chapter นี้เป็น chapter ที่ 15 แล้วนะครับผมเราเดินทางกันมาถึงครึ่งเล่มแล้วนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าผมจะทำเหมือนเล่มที่แล้วนะครับผมซึ่งก็คือ Q&A นั่นเองนะครับผมหากมีคำถามอะไรนะครับ เปิดที่แท็บ Community นะครับ ในโพสต์ Q&A คอมเมนต์ถามกันเอาไว้ได้เลยนะครับผม และเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับทำเป็นคลิปออกมาในแหละ พิเศษสำหรับ member นะครับ ผมจะตอบทุกคำถามเลย ไม่มีการคัดคำถามนะครับ อยากถามอะไรถามมาเลย ส่วนคนที่ไม่ใช่ member นะครับ ผมก็ต้องขอคัดคำถามมาตอบหน่อยนะครับผม คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ